เออ อุตส่าห์เลี้ยงอุตส่าห์เลี้ยงนะเราก็ต้องป้อนป้อนป้อนหน่อยใช่ไหมป้อนหน่อยป้อน เดี๋ยวจะพูดดังไปจะพูดดังไปเดี๋ยวเจ้าของบ่อก็ได้ยินอืม จะพูดดังไปเดี๋ยวเจ้าของบ่อก็ได้ยินเราก็ซิบกระซิบกันไว้นะแต่เจ้าของบ่อไม่ให้นะอืมน่าดูน่าดูอืม
ถ้าถามก็เรื่องตัวใหญ่ๆหน่อย
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณคุณคุณลุงคำราชจ้านะครับผม
ปลา
อืม <laughs> อ่าพี่เต็มพี่เต็มพี่เต็มเอาปลามาจ้าพี่เต็ม พี่เต็มจะเอามาไหลพี่เต็มจะเอาปลาอะไรบอกน้องนะเดี๋ยวน้องจัดให้ เออเดี๋ยวน้องจัดให้ พี่เต็ม <laughs>
ป้าไหมป้า ไหมป้า
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลูกเดี๋ยวขวดร้องแตก
สวัสดีครับพี่พรพี่พร อ่าเจ๊พรพารวย Channel แหมคนชื่อพรนี่เขา คนชื่อพรนี่เขานี่นะนะคนชื่อพรเนี่ยนะคนชื่อพรเขาเขาว่ามีคนสวยจริงปะ นะ คนชื่อพรเขามีอ่าคนชื่อพรก็ว่าคนคนน่ารักน่ารักจริงปะ <laughs> นะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พรสวัสดีครับ
เหม็นไหมนะ
นะ ใครเอาปลาบอกนะนะจะเอาปลาบอกเลยเด้อนะ
มึงจะออกไปทำไมสามสาม
นะ ปีใหม่ปีแล้วปีใหม่เราก็ขึ้นบ่อนู้นนะฮะขึ้นบ่อนู้นน่ะขึ้นขึ้นขึ้นบ่อนู้นนะฮะขึ้นบ่อตรงข้ามขึ้นบ่อตรงข้ามนู้นบ่อนู้นนะบ่อนู้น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 นะบ่อนู้นเขาจะลากเขาจะลากบ่อนู้นนะฮะเพราะบ่อนู้นเป็นปลาใหญ่นะฮะ บ่อนี้ปลาไม่กี่นิ้วเองปลาสองสามนิ้วเออ นะแต่บ่อนู้นนะอ่าปลานู้นนะมีแต่ตัวตัวเบลอเลยตัวเบลอเอ้ยตัวเบลอ เนี่ย <laughs> ตัวก็หลายโลตัวหลายโลตัวหลายโลนะครับตัวหลายโล เราตกแรงไว้ก่อนเราตกแรงไว้ก่อนนะฮะเราตกแรงไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวถึงเวลาใกล้ๆปีใหม่นี่พอตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะกระซิบบอกกระซิบบอก ตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วแต่ยังไม่รู้วันไหนนะยังไม่รู้วันไหนแต่เขากำลังเขากำลังหาวันอยู่ตอนนี้นะฮะนะฮะเพราะเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะฮะก็ก่อนปีใหม่ก็คงอ่าประมาณไม่กี่อาทิตย์นี่แหละนะฮะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่เดี๋ยวเขาก็ลากแล้วนะฮะเดี๋ยวเขาก็ลากแล้วนะฮะ <coughs> นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านจ้าขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ วันนี้อ่าอ่าวันนี้ยอมรับว่านะฮะอบอ้าวนะอบอ้าวนะครับอบอ้าวนะครับ นะฮะ อ้าว นะฮะมีแท็กซี่เข้ามาแล้วมีแท็กซี่เข้ามานะฮะในนี้มีแท็กซี่เข้ามาด้วยโอ้มีแท็กซี่มาด้วยแล้ว <laughs> นะมีแท็กซี่เข้ามาแล้วนะ โตโตเร็วๆนะนะโตเร็วๆนะนะฮะบอกบอกปลานะนะนะบอกปลาบอกโตเร็วๆนะ นะครับ <chuckles> เออหวานให้ทุกวันทุกวันโตเร็วๆนะนะครับ <laughs> อย่าโตช้าหลายเออโตโตช้าแล้วฉันเหนื่อย <chuckles> เออโตเร็วๆนะนะครับ <chuckles> บอกปลาบอกปลาให้โตเร็วๆนะครับผมเนาะ ดูดิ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 นะฮะดูดินะฮะ ดูก็ลอยคอดินะดูก็ลอย